No spon เลยนะคะลิปซองจากเซเว่นนะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ nami เมย์ก็ซื้อมาแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน เพราะว่าเมย์รู้สึกว่าเป็นของที่แบบสีสวยมากๆ นี่ตอนนี้ก็ทาของเขาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Texture ก็คือจะฉ่ำวาวแบบนี้เลย แล้วพอเราเช็ดก็จะทิ้ง stain ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทั้งสีสีของเขา เบอร์ G1 ก็คือจะเป็นสี Red Hawaii นะคะ ก็เป็นสีแดงก่ำติดม่วงนิดๆ แล้วก็ไม่แรง เขาบอกว่าดูแพงมากเลยสีนี้ เมย์รู้สึกว่าเป็นสีที่ใช้ได้กับทุกโทนสีผิวเลยนะ แล้วก็เนี่ยต้องเช็ดออกแล้วก็กลบสีปากด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ทาสีต่อไป G2 Caramel Frappe นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำตาลติ่งม่วงโทนแบบลูก fig chic ๆเก๋ๆเท่ๆ อะไรประมาณนี้เป็นแบบสีสไตล์สาวมั่นนะคะเมย์ว่าสีนี้น่ารักมาก G3 Pink Sorbet ก็คือจะเป็นโทนชมพู mauve นะคะ แล้วก็เป็นสีละมุนสดใส เขาบอกว่าเป็นสีที่มีความน่าค้นหา แต่ว่าอันนี้เป็นสีอมม่วงๆหน่อยนะ เมย์รู้สึกว่าใช้ง่าย สีสุดท้าย Half G4 นะคะ อันนี้ก็คือ Lemon Tea เป็นสีส้มสดใส เมย์รู้สึกว่าเป็นสีแดงอมส้ม สีส้มอมแดง แล้วก็แต่งง่ายใช้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็น everyday look ได้ง่ายๆเลยสีนี้ทาแล้วสดใสมาก ใครสนใจพิกัดตะกร้าเหลืองเลย